สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรพอใจบายรุ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาชมไอเดียการจัดกระถางใบบัวบกสวยๆนะคะ วันนี้เรามาเห็นกระถางใบบัวบกนะคะ แล้วรู้สึกว้าวมากเลยค่ะ อันนี้เป็นกระถางที่ เป็นกระถางใบเดียวนะคะ แต่ว่า เขาจัดไว้แล้วเราเห็นแล้วเราสะดุดตามากๆเลยนะคะ ใบบัวบก ในกระถางนี้นะคะ สวยมากๆ ใบสมบูรณ์นะคะ ถ้าเราจะ นึกย้อนไปนะคะ ก็จะเหมือนแบบ ภาพวาดนะคะ ที่เป็นภาพวาดการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ ที่มีใบไม้สวยๆน่ารักนะคะ อันนี้แบบสีเขียวสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะสวยงาม อันนี้ ที่ร้านขายกาแฟนะคะ เราไปซื้อแล้วซื้อกาแฟนะคะ แล้วก็เห็น แล้วก็รู้สึกชอบมากเลยนะคะ ก็เลยนำภาพมาแบ่งปันนะคะ เป็นไอเดียดีๆจากการ ในการจัดกระถางนะคะ ซึ่งใบบัวบกอันนี้เขาก็จะปลูกในน้ำนะคะ เป็นกระถางที่ มีน้ำขังนะคะ อันนี้ สวยงามมากๆเลย นี่ ธรรมดาธรรมดาแต่สวยนะคะ ก็นำอันนี้ก็จะเป็น ตอนก่อนหน้านั้นนะคะ ประมาณสัก2สัปดาห์ได้ 2-3 สัปดาห์ได้นะคะ เราก็เก็บภาพอันนี้ค่ะ ภาพตอนที่เขาปลูกใหม่ๆ ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกว่าสวยแล้วนะคะ พอมาเห็นตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โห สวยมากๆเลย ถ้าชอบก็นำไปปรับใช้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ